วันนี้จะมาลองดูว่าเราจะฝืนกินแล้วมันจะเป็นยังไงต้องลองต้องลอง
อยาก เป็นไงอร่อยปะ ได้กินนะหอมไหมหอมนะบอกว่า
วันนี้นะครับผมจะมาลองกินทุเรียนครั้งแรกนะครับซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินทุเรียนเพื่อนก็ไม่กินเหมือนกันนะใช่วันนี้จะมาลองดูว่าเราจะฝืนกินแล้วมันจะเป็นยังไง
ผมก็ไม่กินนะแต่ทานได้เอ้ย
ใช่เหรอ เอ้ยเขาเป็นคนเดียวในทีมที่แบบทานทุเรียนได้แล้วก็อีกสองคนทานไม่ได้เออเขาเขาชอบชอบได้ไงวะ
ของชอบเลยของชอบเลย มันอร่อยไงมันอร่อยสำหรับคนที่แบบกินมาแล้วอ่ะเออ
อ่าโอเควันนี้เดี๋ยวมาลองแล้วกันอ่ะเป็นทุเรียนหมอนทองแกะยังไงครับ
จริงๆมันคือเป็นผลไม้ที่แบบราชาของผลไม้เลยอาจจะบอกให้
คนที่กินทุเรียนอ่ะเขาจะบอกว่าทุเรียนเนี่ยคือ
คือราชาที่สุดแล้วใช่
ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว แต่คนที่ไม่กินนี่คือไม่กินนี่เลยใช่มันมันแบ่งเป็นสองประเภทนะแล้วเราอยู่ในประเภทที่ไม่ชอบ
มัน เนี่ยเนี่ย ดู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 อืมกรอบนอกนุ่มใน
เหม็นอ่ะ ได้กลิ่นแล้วก็ไม่เอาแล้วนะพี่หอมไหม
ลองดม เหม็นปะไม่เหม็นเนาะ หอมเดี๋ยวแกะให้ดูนะ อ่ะคนละอันอ่ะ อ่ะ
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน
ได้กันนะ
ให้เวลาทำใจก่อนอ่ะลองกินให้ดูก่อนดิ
นี่ฮะทุกคนดูสามสองหนึ่งสุดละ
กินได้ไงวะ
อร่อยอร่อยมากอันเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
ต้องลองต้องลองเปิดใจเปิดใจแกะทุเรียนไม่เป็นเลย
ต้องลองฮะดู กินแล้วห้ามคายนะจะบอกให้
ทำไมครับ
เพราะการแล้วมันเสียดายไง
กูเตรียมถุงไว้แล้ว <laughs> ในถุงว่าเมื่อกี้ผมเตรียมถุงไว้แล้วดึงมันไม่ออกอ่ะ เราจะจับทุเรียนอ่ะเรายังรู้สึกแบบไม่ชอบเลยอ่ะแค่กินก็ไม่ได้แล้วอ่ะ เอานี่ดีกว่า
นะ คนละอันเลยทีเดียวพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยอ่ะเอาทีเดียวเลยพร้อมกันเลย
อ่ะพี่เอานี่เดี๋ยวผมเอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
กัด
ถ้าหมดให้ร้อยหนึ่งไม่ต้องแข่งกับมันหรอกมันชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อน ได้กลิ่นคือแบบไม่โอเคแล้วมันอยู่ตรงนี้ตอนเนี้ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว ใช่ไหมพี่มันอยู่ตรงนี้แล้วตอนเนี้ย
ยังไม่ทันกินอีก
หลับตานะสามสองหนึ่ง
อืม
กัดเยอะดิ
อร่อย เอ้ยมันหวาน
ผมยังไม่ทันกินเลยแค่ดมนะ น้ำตาไหลแล้วนี่
เร็วๆ อยาก เป็นไงอร่อยปะ ได้กินนะหอมไหมหอมนะบอกว่า
มันอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะแล้วกูกินต่อได้กูกินต่อที่ออกหมดเลยนะข้าวเที่ยงกูเมื่อกี้ มาอีกคำหนึ่งไหม
เอาแบบอมอมมาเลยอมเม็ดเลยนะมาสาม
นะ แบบแบบยั่วแบบกินยั่วกินยั่วยั่วเลยอะ
มาสามสอง
สามสองหนึ่ง มันกินได้ไงวะ <laughs>
ดูอีกอันหนึ่ง
ผมไม่กล้ากัดนะเวลาเรากัดอะรสชาติมันออกมาผมได้แค่อมเมื่อกี้ บิสมิลลาห์ อืมอืมไม่
เอาด้วยวะ มาดิ
ยังอีก
หลังจาก <laughs> เสร็จสงครามยับเลยทุกคนเลยนะเมื่อกี้ก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็อวสานข้าวเที่ยงครับออกหมดเลย <laughs> ออกหมดเลยเฮ้ยเป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
ก็ก็อร่อยนะ
มันกินได้ไหมกินได้อะถามจริงกินได้ไหม
กินกินได้นะ
กินได้รสชาติมันไม่ได้แย่กันอะไรขนาดนั้นอะแค่เราแบบต้องเปิดใจให้มากกว่านี้เออไม่เชื่อเราดูอีกรอบนึงเราดูอีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง
เอาแบบกัดกัดใหญ่ๆดิใหญ่ๆ
เพื่อคนดูเพื่อคนดู
เออเพื่อนคนดู
อ่ะตัวอย่าง
เดี๋ยวนะ
แบบใหญ่ๆตัวอย่างดูดูคนที่ไม่กินทุเรียนน่ะดู
นะอ่ะ
เฮ้ย
นี่เป็นไง
อ่ะกัด
เนี่ยเป็นไง
กัดมึงกัดมึงกัดดิ
เป็นไง
กัด
กูก็
เออเออ
เอาถุงเอาถุงเอาถุง
อร่อยอร่อยไม่ไม่อร่อยไงอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม ขอโทษนะทุกคนคือมันออกเองครับเราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นนะทุกคนเราคิดว่าเราเปิดใจกินมันไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่าเห็นคนเขาก็กินกันอร่อยอร่อยแต่เราเปิดใจแล้วจริงๆมันก็กินไม่ได้จริงๆมันไม่อร่อย
มันอร่อยสำหรับคนที่กินอ่ะมันอร่อยมาก